ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น
力がみなぎってくる。
ลิงเม็ดม่วงเลยนะเว้ย มันเป็นเล่น
行け、アレス。
ต้องเป็นเล่นไป โดนกดไปดิ
アレス。
เล่นซิป 16,000 16,000เลยเหรอ
このエリアは俺が引き継ぐ。
เยอะเกิน จริงปะเนี่ย
行け、アレス。
เฮ้ยได้วะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แทงเข้ามาดิปับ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 
行け、アレス。
เฮ้ย บับเอ้ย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  ใช่ครับผมอยู่ปาจีนนะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนไม่บอก ผมไม่บอก <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
アレス。
เมื่อกี้คุณทำผมเหรอเมื่อกี้คุณทำผมเหรอ
アレス、みんなやつ。俺の力にふさわしい。
โดนเฮ้ย เรียบร้อย
アレス。
โดริออนเล่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยโหไปอย่างไว เฮ้ยอย่างแรง
余裕だ。
เฮ้ยโอ้โหสวยเฮ้ยอย่าอย่า เกือบแตก <laughs> ใช่ซีซีจะอะไรเยอะขนาดนั้น
弱者が次元の力をコントロールする
ไม่เข้าใจเลย
そもそも無理な話。
อยากเห็นหน้าผมเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะเปิดตอนไหนนะ เอาปะ
アレス、みんなやっちまえ。
ไปแล้วฮะเคลียร์คลิปแล้วก็ไป ขอคลิปบนหน่อย
行け、アレス。
เอาเรื่องติดเม็ดส้มรัวๆ
感じる。
เฮ้ยจ้าซับครบ200เปิดหน้าเลยอุ๊ย ได้เหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง <laughs> แต่ถ้าผมอยากเปิดผมเปิดเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないだ。
เฮ้ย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 ใบฟาร์มนี่หว่า เฮ้ยโอ้โหซีซี เดี๋ยวจะเชื่อ <laughs> ซีซีตัวเดียว
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
วิเจ็บอ่ะนะเล่นได้นะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยไบเกินยก
余裕だ。
หลบก่อนโอ้โหสวยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
行け、
เฮ้ย
アレス。
เฮ้ย เออจะมาตามอะไรนะคอล่ะบ้าหรือเปล่า
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวสร้าง account มากดซื้อ sub อุ้ย โหดเกิน ขนาดนั้นเหรอครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ไม่ไหวนะอย่างนี้ เฮ้ยหลบ มันหมดแล้วฮะมันหมดแล้ว ยก
アレス、
นี่ไง สวย
みんなやっちまえ。
เอ้ย สวยเกินนึกว่านูนุเมื่อกี้ เฮ้ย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 โอ้ยมันอะไรเยอะแยะมาเนี่ย เบื่อซีซีเยอะ
Your team has destroyed a tower.
เอาพุ่งติดคีบไปดิ
An enemy has been defeated.
行け、アレス。
ตอนนี้ผมเล่นสาย damage ล้วนนะครับไม่ใช้คีนะ ผมว่ามันโหดสุดละ
力にふさわしい。
สำหรับการไต่แรงอะไรอย่างเงี้ยว่ามันโหดสุดแล้วนะ เฮ้ยเอาไม่มาเหรอ
余裕だ。次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอเค ตอนนี้จะได้นะ COV เรา เฮ้ย ถามจริงมันหมดแล้วเนี่ย
アレス、みんなやっちまえ。
มันไม่น่าแบบโอ้โหมาตีลิกเตอร์ แล้วตีนานด้วย
行け、アレス。
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยตันโดนด้วยเหรอ เฮ้ยเขาไล่มาแล้วไปก่อนดีกว่า
これから
รอยก
このエリアは俺が行け。
เรียบร้อยไม่ต้องรอยกอะไรทั้งนั้นโอ้โหเดี๋ยวแต่เพื่อนเราโดน
You have defeated an enemy.
เกมต้องกลับมาตามวันนี้
Tower has been destroyed. An ally has been defeated.
みなぎってくるのを感じる。
I'll take the Slayer lane.
行け。
เดี๋ยวนะผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะ คลิปหมดแล้ว นี่ <laughs> นะเขายังไงพิวเล่นบ่อยๆป่ะครับ <laughs> เล่นบ่อยๆอุ้ย
行け、アレス。弱者が次元の力をコントロール。余裕だ。
โหแรงเกิน มาแล้ว เป็นไงล่ะนาคอผม
An enemy has been defeated.
ป้อมกลางเอาไงกันได้เป้า
Enemy ultimate.
ผมไม่อยากแข่งนะฮะ
Tower has been destroyed.
ไม่อยากแข่ง
An enemy has been defeated.
มาแล้วอุ้ยอู้เจ็บเกิน ตัวนั้นน่ะ
An enemy has been defeated.
นี่แหละครับพลังสาย damage
あの女、こんな数の次元モンスターも戦っていたのに。行け、アレス。アレス、みんな、俺の。
力にふさわしい。
ปล่อยอย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้ คือผมตีแรงมากตอนนี้
Right! An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
アレス。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย เดือดเกิน
よし。
ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เราจะดักตรงนี้ คาฟินี่ฟืบฟืบ
行け。余裕だ。
<laughs> คาฟินี่บอกอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย <laughs> กูตายอีกแล้วอะไรเงี้ย
どこもかしこも次元の力。
หายเร็วมาก
行け、アレス。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วอตจะเอาบัฟไปทำไมเนี่ยไปเอานี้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  ได้แล้วเว้ยฟ้า
アレス、
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
みんなやっちまえ。
เฮ้ยแรงเกินยีน่า เบิร์ทีหน้าสั่นนะฮะ ผมคิดว่า skin AIC ผิวสุดนะ
アレス。余裕だ。
แล้ว skin ไหนเท่สุดก็ต้องอนิเมะอยู่แล้วปะ
俺の力にふさわしい。
ดีครับสวัสดีครับผม โหดเกินโหดเกินสวัสดีไอซ์ใช่ไอซ์ปะเออใช่ใช่จำได้จำได้ เออ เนี่ยสายดับแดงมันโหดอุ้ย
次元モンスターと
จะได้เนี่ยจะได้เนี่ย
俺たちの次元の力の源は同じ。
จะได้เนี่ยจะได้เนี่ย อุ้ยไปไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้เข้าไม่ถึง คาฟินี่ยืนโคตรแหลมมาดูดิ
行け、アレス。みんなやっちまえ。
<laughs> ดู ช่วยด้วยติดหลุมติดหลุม โอเคไปละ <laughs> ติดหลุม คาฟินี่บอกมันก็เกินไป เฮ้ย ลิงลิง พี่ใบให้หน่อยพี่อยู่ใกล้
力がみなぎってくるのを感じ。
โรงเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอนี่ ไม่บอกเดี๋ยว อยากรู้ไหมว่าผมอยู่ไหน ตอนนี้ผมจะไปอยู่ ที่ม.กรุงเทพนะครับผม <laughs> แต่ตอนนี้ผมอยู่บ้านไง
弱者が次元の力を
จะเปิดผมไหมล่ะลิกเตอร์ อ้าว เฮ้ย
アレス。
โอ้รุนแรง เดี๋ยวผมต้องระวังอันนี้ให้ดีนะ ไม่บอกไม่บอก ผมไม่บอกหรอกว่าผมอยู่ไหน ไม่บอก <laughs>
An enemy has been defeated.
อุ้ยหมดเลยหมดเลยหมดทีม
Double kill. Dominating.
Dominating เย่จบแล้วชนะนะฮะ
Team has destroyed a
このエリアは俺が引き継ぐ。
<laughs> เรียกรู้ยังว่าอยู่กันโรงเรียนอะไร เม็ดส้มมีชั้นคนเดียวก็พอแล้ว เฮ้ย นี่ระบบ80ใครได้ MVP เป็นยีน่านะฮะ damage รุนแรง